แจ็คกี้ ชาเคอลีน นางเอกสายฮา โบกมือลาช่อง 3 ปิดตำนาน 14 ปี เหตุผลไม่ต่อสัญญาช่อง 3 แจ็คกี้ ชาเคอลีน นางเอกสายฮา โบกมือลาช่อง 3 ปิดตำนาน 14 ปี เป็นนักแสดงสาวอารมณ์ดีที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับแจ็คกี้ ชาเคอลีน หรือที่หลายคนตั้งฉายาว่าแม่น้องบอง โดยบุคลิก สาวสายฮา น่ารักทำให้ตกหัวใจแฟนคลับเป็นจำนวนมาก แถมฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดา ขึ้นแท่นเป็นนางเอกมาแล้วหลายเรื่อง เรียกว่าเป็นสาวที่สวยครบเครื่องจริงๆ ล่าสุดสาวแจ็คกี้ได้ทำคลิปพาทัวร์ตึกมาลีนนท์ในรายการ Lady Jackie EP 122 พร้อมเปิดใจครั้งแรกประเด็นที่ตนตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางช่อง 3 หลังจากอยู่บ้านหลังนี้มานานกว่า 14 ปี โดยระบุว่าวันนี้มีความลับมาบอก ใจหายเพราะตามกระดานคือหมดสัญญากับช่องแล้ว ตลอดระยะเวลา 14 ปีที่อยู่กับที่นี่มา ทางช่องให้อะไรเราหลายๆอย่าง เลยตัดสินใจมาถ่ายเพื่อเป็นการปัจฉิมและลึกถึง และขอบคุณ ตั้งใจนำพวงมาลัยมาไหว้เจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ได้มาเป็นครั้ง สุดท้ายนะ เรายังมีงานร่วมกัน ยังไปอ่านข่าว ยังมีละครอย่างต่อเนื่อง แค่รู้สึกหวิวเหมือนเราอยู่ด้วยสัญญากระดาษตลอด พอไม่มีก็เหมือนแอบไม่มีอะไรผูกมัด เอาจริงๆ EP นี้ยากที่สุดเจตนาทำคลิปนี้ คืออยากมีความทรงจำเก็บไว้ใน YouTube ของตัวเอง อยู่มา 14 ปีก็เหมือนบ้านของเราแล้ว พอออกมาก็รู้สึกติดบ้านหลังนี้อยู่ ทำคลิปให้กลับมาดูว่าเราเกิดจากบ้านหลังนี้นะ ครั้งแรกที่เข้ามาจากอาปิน ณัฐนันท์ค่ายทีวีซีนในเครือช่อง 3 เราก็มีความผูกพันกับช่อง ทุกครั้งที่ถ่ายละครมีการโปรโมตต่างๆ ก็ต้องมาที่ช่องนี้ มันก็เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก ขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องที่ดูแลเรามาดีตลอด จนถึงวันนี้ที่เราตัดสินใจกันว่าจะไม่ต่อสัญญากับเขา เขาก็น่ารักกับเรามาก เราตัดสินใจและพยายามร่วมกันอย่างดีที่สุด เมื่อผลพันธุ์มันออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่าออกมาแค่คนเดียวแล้วผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย พี่ๆหลายคนก็ทำให้ฉันโตมาเป็นชั้น สอนฉันทุกเรื่อง และขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกคน เราอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงค่ะ แจ็คกี้กล่าว